สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับวันนี้อยู่ในเกมที่ชื่อว่า FIFA MOBILE 2022 นั่นเองนะครับผมสำหรับ FIFA MOBILE เวอร์ชันนี้นะครับมีเสียงพากย์ด้วยนะไม่แน่ใจว่ามีตั้งแต่เวอร์ชัน 2021 หรือเปล่านะครับใครที่เล่น 2021 อยู่นะครับสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับว่ามีเสียงพากย์แบบนี้หรือเปล่านะครับมีเสียงผู้บรรยายนะครับเดี๋ยวจะมีการเรียกชื่อนักเตะอะไรแบบนี้ด้วยนั่นเองนะผู้ชมครับผมเดี๋ยวจะแนะนำนะว่ามันสามารถ ดาวน์โหลดยังไงนะครับในส่วนของตัวเสียงพากย์นะครับเนาะ นี่ครับก็ เลี้ยงก่อนนะครับอันนี้เป็นมุมกล้องแบบที่3เนาะ ติโมแวร์เนอร์ครับผมโอ้โห สุดสวยครับผมเห็นปะมีเสียงพากย์ทุกคนน่าจะได้ยินเบาๆนะผมก็จำไม่ได้เหมือนกันว่ามันมีมาก่อนหน้านี้หรือเปล่านะครับเพราะว่าฟีฟ่าเนี่ยผมเล่นปีละครั้งหนึ่งนะครับก็คือตัวเกมอัปเดตเป็นเวอร์ชันใหม่ผมก็เล่นครั้งเดียวแล้วก็ลบทิ้งเลยนะครับหลังจากที่ทำคลิปวิดีโอเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับตัวภาพกราฟิกของเวอร์ชันนี้ก็ถือว่าดูดีประมาณนึงเลยนะครับนี่มีเสียงพากย์นี่ทำให้ตัวเกมแบบน่าเล่นขึ้นอีกพอสมควรเลยนะครับนะไม่แน่ใจว่าก่อนหน้านี้มีหรือเปล่านะครับผมก็จำไม่ได้เหมือนกัน ต้องถามคนที่เล่นบ่อยๆอะครับ ส่งไปครับ นี่ เห็นปะมีเสียงพากย์นะครับ แวนอะ โอ้ย จาน โอ้โห อะไรกันเนี่ยเรื่องมุมกล้องนะครับเราสามารถปรับได้ที่กล้องตรงนี้นะครับเนี่ยมันมีมุม4มุม1มุม2เนี่ยมุม3แบบที่ผมใช้อยู่อะไรแบบนี้นะครับผมว่ามุม3มันค่อนข้างโอเคนะมันเห็นภาพมุมกว้างของตัวเกมได้ค่อนข้างดีนะครับใครถนัดมุมไหนอันนี้ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยนะครับอันนี้ มันบอกกันยากอยู่แล้วนะครับสำหรับตรงนี้ โอเคเดี๋ยว เดนนี่เวลแบ็ก โอเคแย่งได้แล้ว ชนกันเอง <laughs> อะไรกันเนี่ย ไปครับ แวนเนอร์ ยิงเลยติโมแวนเนอร์นอกกรอบเขตโทษหรือเปล่า เปิดไปครับ สุดจัดประหลัด ไม่กล้า แบบยิงจังๆนะครับ กลัวล้ำหน้า มองครับ ไม่ได้ครับจังหวะนี้ท่านผู้ชมเราก็เปิดมุมอีกรอบนึงครับ โอ้โหเรียบร้อยครับผมติมโมแวนเนอร์ครับผมยิงไปแบบง่ายๆเลยนะ สุดจัดประหลัดไม่ได้บอกนะครับ เจ๋งมากๆเลยนะสำหรับตัวนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวบรรยากาศ gameplay คร่าวๆนะครับเดี๋ยวไปดูเมนูอื่นๆที่น่าสนใจภายในเกมกันครับผมต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปดู My Team นะครับ My Team ตัวนี้ก็จะเป็นการจัดทีมจัดตัวละครนะครับก็คือ ไม่จัดตัวละครนี่จัดแผนการเล่นนะครับ อย่างเช่นเราจะเอากองหน้าเป็นใครอาจจะเป็นฟิลโฟเดนนะครับเวลเบกไม่ไหวแล้วอะไรแบบนี้นะ เดนนี่เวลเบกไม่ไหวเราโฟเดนไปไว้นู่นก็ได้นะครับ อันนี้ผมให้ระบบเซตให้นะครับ เอาโฟเดนไปไว้กลางเนาะวิธีการสลับตัวละครก็กดตัวนี้นะครับ กดที่ตัวละครนะครับ แล้วก็จะมีการสลับแบบนี้นะครับ เอาติโมแวร์เนอร์เข้ามาใส่แบบนี้ก็สามารถทำได้ก็คือเป็นการลากวางตัวละครเลยนะครับ อยากสลับตำแหน่งไหน เราก็ดูตัวละครนะครับ มีตัวละครหรือว่านักเตะคนไหนที่แบบ stat ดีๆ ก็ลากลงไปวางก็ได้เนาะเอาโฟเดนมาเล่น กลางอะไรแบบนี้ ก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับท่านผู้ชมครับ หรือ เราขี้เกียจคิดนะครับว่าอยากจะเอานักเตะตัวนี้ไว้ตรงนั้นตรงนี้อะไรแบบนี้นะครับ ด้านขวามือตัวนี้ก็มีในส่วนของการจัดแบบ auto นะครับ ก็คือมันจะ fix ให้เลยนะครับ ตอนนี้ติโมแวร์เนอร์นะครับเนียงโกลัน โอ้โห ฟิลโจนฟิลโจนมันกองหลังนะทำไมไปอยู่ข้างหน้า ใช่เหรอ <laughs> คือจัดบางอย่างตำแหน่งมันไม่ใช่นะครับ แต่ฟิลโจนก็เล่นได้หลายตำแหน่งและ stat ก็โหดอยู่นะครับ นอกจากนี้นะครับในการจัดตัวละครเนี่ยครับเราสามารถ training นะครับก็คือเป็นการอัปเกรดตัวละครได้ก็คือเอาตัวละครที่เราไม่ใช้แล้วนะครับมาเป็นวัตถุดิบในการอัปเกรดเนาะเราสามารถกดอัปเกรด preview ได้เลยนะครับ ก็คือถ้าสมมติว่าบวก 1 ตัวละครแบบนี้นะครับ จะเพิ่ม stat อะไรบ้างนะครับ เพิ่ม agility นะครับ sprint speed นะครับ การออกตัวอะไรพวกนี้เนาะเนี่ยเราเลือกเลยนะครับ เนี่ยมันจะบอกนะอันนี้ได้ stat เท่าไหร่นะครับ อันนี้ได้ stat ถึงเลเวล5เนาะกด train แบบนี้นะครับ นี่ครับ เลเวล4เองเหรอ ไม่ถึง5เนาะ เนี่ยครับ stat ก็จะเปลี่ยนไปนะครับ มันก็จะมี stat เพิ่มเข้ามานะครับ ตามนี้เลยนะครับ ก็จะเป็นการอัปเกรด ธรรมดาทั่วไปนะครับ สามารถอัพได้ทุกตัวละครเลยสำหรับตัวนี้ ต่อมาก็จะเป็นเมนู Player เฉยๆนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Player ที่เรามีทั้งหมดเนาะ Skill Move เปิดที่เลเวล7นะครับ ไอ้ Skill Move เนาะเราเปิดให้ดูไม่ได้นะครับ ต่อมานะครับเรามาดู Skill Boost นะครับ Skill Boost ตัวนี้ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะครับ มันจะเป็นการทักษะเฉพาะนักเตะแต่ละคนนะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ เห็นว่าก็จะมีการนักเตะอยู่นะครับสำหรับตัวนี้ก็จะสามารถอัพเลเวลนะครับ แล้วก็เพิ่ม boost ให้นักเตะนะในความคิดผมนะถ้าเข้าใจไม่ผิดนะครับเนี่ย agility นะครับก็จะมีนักเตะที่รองรับในส่วนของค่าตัวนี้นะครับนะก็จะประมาณนี้หลักๆ ในส่วนของการจัดทีมนะครับ นอกจากนี้มีอะไรอีกนะครับที่สามารถเปิดให้ดูได้นะ ตอนนี้ก็จะเป็นเมนู quest นะครับที่เราเข้ามารับพวกของรางวัลต่างๆ พวกเงินมงเงินม่วงอะไรแบบนี้นะครับ บางทีก็จะเป็นพวกแพ็กเกจการ์ดเนาะแต่การ์ดแบบนี้ก็จะเป็นแค่ point เฉยๆนะครับ เป็น point เป็นเงินเนาะ แล้วสามเมนูเนี้ยผมไม่สามารถให้ท่านผู้ชมดูอะไรได้นะครับ เพราะมันล็อกอยู่เนาะอย่างเช่นอันนี้เลเวล10นะอีกไกลเลยเล่นครึ่งชั่วโมงเลเวล3เอง อันนี้เลเวล5นะครับน่าเล่นอีกประมาณชั่วโมงหนึ่งได้มั้งแล้วก็ตัวนี้นะครับก็ ยังไม่มีฟังก์ชันนี้นะครับ น่าจะเป็นตลาดนักเตะเนาะ store นะครับ store นี้ก็จะเป็นการเข้ามาสุ่มการ์ดซื้อการ์ดสุ่มนู่นนี่นั่นอะไรแบบนี้นะครับ package boost เนี่ยการ์ดนักเตะมีราคาอยู่นะครับ คือมันเป็นเวอร์ชัน beta นะครับ เล่นไปเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวเนาะใช้ไปเลยเงินนะครับ เดี๋ยวเวลาเปิดจริงมันก็รีอยู่แล้วนะครับผม ส่วนโหมดอื่นๆนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีเมนู quest ตัวนี้นะครับ ก็คือเราทำอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มารับของรางวัลในเมนู quest นะครับ ก็จะมี quest พวกรับเงินรับแต้มต่างๆนะผู้ชมครับ แล้วก็เมนู 3 เมนูตัวนี้ยังไม่สามารถให้ดูได้นะครับ ตอนนี้เลเวล4เองนะครับลีกเปิดเลเวล10เนาะ แล้วก็ Market นะครับ เปิดที่เลเวล5นะครับ อันนี้ก็น่าจะอีกนานนะครับ ยังไม่มีฟีเจอร์นี้นะตอนนี้นั่นเองนะผู้ชมครับ ส่วนโหมดการเล่นก็จะมี Kick Off นะครับ Kick Off ก็จะเป็นการเล่นตามตัวเส้นตัวนี้นะครับ เขาจะบอกว่าให้เราทำอะไรไปเจอทีมไหนนะครับ ได้นักเตะด้วยนะครับสำหรับตัวนี้เนาะ ต่อมานะครับก็จะเป็นเมนูตัวนี้ เมนูตัวนี้นะครับจะเป็นโหมดออนไลน์เนาะนี่เล่นกับผู้เล่นอื่นนะครับอันนี้เล่นกับเพื่อนนะครับ เราสามารถเล่นเกมนี้กับเพื่อนได้นะครับ ก็คือเราต้อง add friend กันก่อนนะครับ แล้วก็กด search อีกทีนึงนะครับ ใส่ชื่อของ ID เพื่อนลงไปนะครับ แล้วก็ตอนเราเล่นนะครับ ก็แค่แบบเชิญเพื่อนนะครับ ที่มีรายชื่อของเราอยู่เนาะ นี่ครับเชิญเพื่อนเข้ามาเล่นกับเรานะครับ เราจะได้เล่นกับเพื่อนได้นะครับสำหรับตัวนี้เนาะแต่ ping มันค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับ ตัวเซิร์ฟเวอร์น่าจะยังไม่เสถียรเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ายังเป็นแค่เวอร์ชัน beta เท่านั้นเองนะผู้ชม ก่อนที่จะจากกันไปนะครับ เรามาดูฟันเฟืองด้านขวาบนนะครับสำหรับการตั้งค่ากราฟิก แล้วก็ในส่วนของตัว Audio นะครับ เสียงพากย์อะไรแบบนี้นะครับนะกราฟิกก็จะเป็นตัวกราฟิกตัวนี้ท่านผู้ชมครับอันนี้อยู่ที่มือถือแต่ละท่านเลยนะครับ ถ้าต่ำมากๆนะครับ ก็แบบนี้เลยนะครับ มือถือสเปคดีหน่อยก็แนะนำเป็น Ultra เลยนะครับ แล้วก็เปิดเป็น 60 fps นะครับ กด save เนาะแค่นี้แหละนะครับ ส่วนการตั้งค่า Audio หรือว่าเสียงพากย์นะครับ มาที่ Audio Setting ตรงนี้นะครับ มันจะมีการดาวน์โหลดเสียงเนาะ ก็ดาวน์โหลด Stadium Sound Effect ก่อนนะครับ แล้วทีนี้เราก็เลือกเสียงบรรยายนะครับ ว่าเราจะเอาเสียงบรรยายภาษาอังกฤษนะครับ ของประเทศอังกฤษ อิตาลี เยอรมัน ญี่ปุ่นอะไรแบบนี้นะครับนะอันนี้ก็ลองเลือกดาวน์โหลดกันดูนะครับ ในส่วนของตัว Audio นะครับ เสียงพากย์ต่างๆเนาะ วันนี้ก็น่าจะฝากท่านผู้ชมไว้ประมาณนี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม